มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน บีบมือส่งกำลังใจวันเดอร์เฟรมหลังโพสต์คลิปลั่น ภาวะสิ้นยินดี คนบันเทิงแล้วก็แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจให้วันเดอร์เฟรมนะคะ นักร้องสาวเสียงดีมากความสามารถ ล่าสุดนะคะวันที่ 5 กันยายน 2567 นี้ เธอเองเคลื่อนไหวโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวทำคลิประบุแคปชั่นบอกว่า การไม่รู้สึกอะไรคงง่ายกว่า #ภาวะสิ้นยินดี ซึ่งชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ชื่นชมเธอและให้กำลังใจบอกว่า ชอบเธอมาตลอด ใครจะว่ายังไงก็ช่าง ฟังแค่คนที่รักเราก็พอนะ ไม่อ้วนนะ เราชอบหุ่นแบบนี้มาก สวยค่ะ สวยก็คือสวย คนไม่ชอบยังไงเขาก็ติ ปกติของสังคมและกลุ่มคน แต่เราชอบที่เธอเป็นเธอนะ ร้องเพลงเก่ง หุ่นดี คนเราไม่สามารถทำให้ถูกใจใครได้ทุกคน คนไม่ถูกใจเรามันก็เรื่องของเขา ให้เขาดิ้นตายไปเลย ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ทั้งนี้ชอบฟังทุกเพลงของ Wonder Frame หุ่นในฝันเลยนะ น่ารักด้วย รักเธอได้ยินไหม บีบมือส่งกำลังใจ Wonder Frame หลังโพสต์คลิปลั่นภาวะสิ้นยินดี ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ